มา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 พัฒนาชุมชน พวกเราสุขล้นทุกคนมีน้ำใจ ช่วยกันร่วมแรงสามัคคีกันไว้ ชุมชนก้าวไกลเพราะคุณธรรม
กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง
จะเป็นแกนในการขับเคลื่อน
ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวันมันจะมีความสุขและก็มีความมั่นคง
นำพา นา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  มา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 พัฒนาชุมชน
ที่ มีท่านนายกบรรหาร
ทุกคนมีน้ำใจ
นวรัตน์หรือ
ช่วยกันร่วมแรงสามัคคีกันไว้ ชุมชนก้าวไกลเพราะคุณธรรมนำพา นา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 
วันนี้นะคะทีมของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบันนังสตานะคะ เราอยู่ในกิจกรรมของวันที่2นะคะ กิจกรรมการเอามื้อสามัคคีค่ะ ตอนนี้เราจะไปที่แปลงในกิจกรรมการเอามื้อนะคะ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกจำลองลักษณะบุญกุล อดีตข้าราชการตำรวจสภ.บาตูตะโมงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นก็ปลดเกษียณก็ได้ทำสวน ทำปลูกผักกินเอง แล้วก็ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ว่าเลือดินไม่ปล่อยว่างเปล่า จะปลูกทุกอย่างที่กิน จะกินทุกอย่างที่ปลูก ย้ายแบบพอเพียง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวานิชอักษรพักนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลถ้ำทะลุนะคะ จากประสบการณ์ที่ได้เรียนได้อบรมแล้วก็เรียนมา 2 วันทั้งวันนี้นะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้นำ ตอนนี้ผู้นำเนี่ยเราทำแล้ว แต่พยายามจะให้ความรู้ที่เราได้ อบรมแล้วก็เรียนมาไป เวลาประชุมลูกบ้านนะคะ ประชุมลูกบ้านเราจะให้ความรู้ชาวบ้านให้ลูกบ้านในหมู่ 5 ของเรา ปลูกผักกินเองนะคะ ทุกครัวเรือนนะคะ เป็นการที่ว่าลดรายได้ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะ เพราะฉะนั้นในของดิฉันเองนะคะ ในแปลงจะมีทุกอย่างนะคะ มีการปลูกผักกินเอง เหลือจากกินเราขายนะคะ มีทั้งเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะคะ คือปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก แล้วก็เลี้ยงสัตว์ที่ว่าเราไม่ต้องซื้อคนอื่นเขากินนะคะ
มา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 พัฒนาชุมชน พวกเราสุข ล้นทุกคนมีน้ำใจ ช่วยกันร่วมแรงสามัคคีกันไว้ เพราะคุณธรรมนำพา นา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  มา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 พัฒนาชุมชน พวกเราสุขล้นทุกคนมีน้ำใจ ช่วยกันร่วมแรงสามัคคีกันไว้ ชุมชนก้าวไกลเพราะคุณธรรมนำพา นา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  นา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  มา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 พัฒนาชุมชน พวกเราสุขล้นทุกคนมีน้ำใจ ช่วยกันร่วมแรงสามัคคีกันไว้ ชุมชนก้าวไกลเพราะคุณธรรม